ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปพวกหยกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ เป็นไม่รู้ว่าใครอยากดูไม่อยากดูอ่ะ แต่หยกอยากดูหยกก็เลยมาอัด reaction ให้คนดูว่า พอดูแล้วเรามี reaction ยังไงบ้าง จะได้ดูเป็นเพื่อนกันนะครับผม ช่อง Supanut Channel น้องนัทโซโล่ของทุกๆคนใน Oxygen the Series ปล่อยคลิปใหม่ออกมา คลิปนี้เป็น cover เพลงนะ ซึ่งหยกเคยทำ reaction เพลง Music Video My Oxygen ไปแล้ว แล้วก็ reaction คลิปตัวที่ สุพนัทไป เมืองทองมันไปร้านกาแฟของ เพื่อนเขาสักอย่างไปแล้วคลิปหนึ่งคนนั้นคนก็ดูเยอะเหมือนกัน คลิปนี้เขา cover เพลงฝนตกไหม ของ Three Man Down ซึ่ง original มาร้องเพลงเพราะ แต่เราฟังเพลงที่สุพนัทร้องมาหลาย ๆ เพลง ในเพลงที่อย่างเพลงประกอบอะไรก็ตามหรือการที่เขาร้อง ใน ตัวเนื้อซีรีส์อะครับ เขาเป็นคนร้องเพลงเพราะ เราเชื่อว่าเวอร์ชันนี้ก็ต้องเพราะแน่ ๆ แหละ โอเค ฝากกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ดูกันเลย เห็นภาพหน้าปกปะ น้องนัทหล่อที่สุดในโลก เราชอบสไตลิสต์เขาอะ เขาทำให้น้องนัทหล่อไปกว่าเดิมทุกชุดเลย
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิตไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น
หล่อจัง
ก็คิดถึงเธอ
หล่อนะ แต่หยกไม่ชอบนั่งแบบเนี้ยหยกว่ามันดู
เช่นไร
แปลกๆไปนิดนึง
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น
เนื้อเสียงดีเนาะ
ฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป
Sorry ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
ขอโทษนะครับ แบตมันจะหมด
อากาศชื้นในคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดี ฉันกลัวเธอจะไม่สบาย ที่โทรมาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้น
น่าจะไม่ใช่ไลฟ์
อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้
หรือเปล่า
หรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
inner ดีเนาะ
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม
มีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร
ยังมาฝึกแล้ว
ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม
มีเขาใช่ไหม
และ
และคนคนนั้น
คนคนนั้นดูแล
ดูแลเธอดีหรือเปล่า
เธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ
ดีใจ
แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร
ไม่มีที่ติอ่ะคือแม่งหล่อทุก
ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
โอเค จบแล้ว พูดไงดี เราจะไม่พูดถึงเรื่อง เสียงร้องนะเพราะว่าหยกเชื่อว่าหยกว่ามันเพราะแต่ถ้ากับ original หยกว่ามันเป็นคนละ พูดไงดีอะมันคนละแนวคนละสไตล์ในการร้องกันนะแต่ถามเวอร์ชันของ Supanut ร้องหยกว่าเต็ม10หยกก็ให้เต็มนะเพราะว่าเพราะเชียร์ แล้วก็ styling ที่ใส่ชุดวันนี้ใส่ hoodie สีดำกางเกงดำรองเท้าไนกี้สีขาว perfect คือหยกรู้สึกตั้งแต่ใน Instagram แล้วก็ทุกครั้งที่เราเห็นสุพนัทเห็นน้องนัทคือเขาเอาอยู่ในทุกลุคอยู่แล้ว และลุคนี้เขาเอาอยู่แบบหล่อแบบหล่อมากอะทั้งที่ไม่ได้ movement เยอะแล้วก็ถ้าเห็นจริงๆทั้งในเนื้อ คลิปเนี้ยนั่งอยู่บนโซฟาสีน้ำเงินเข้มตัวเดียวแค่นั้น แต่ดูหล่อสุดๆเลยทั้งๆที่ถ้าแสงขนาดนี้ถ้าไม่หล่อขนาดนี้นะไม่ได้มีลุคที่ดีนะเอาไม่อยู่นะเว้ยยังไงก็พังแต่คือเขา perfect แล้วก็ดูหล่อมากๆหยกเชื่อว่า ทุกคนน่าจะคิดเหมือนหยกและอย่างหนึ่งที่รู้สึกคือเดี๋ยวเขาดูนะยิ่งเขาดังดังไปกว่านี้นะยิ่งดูหล่อมีออร่ากว่านี้อีก เคคลิปนี้สั้นๆแค่นี้นะครับฝากกด subscribe ช่องอยู่ด้วยและอย่าลืมไปดู เพลงฝนตกไหมในช่องsupanutchannelนะครับไปช่วยปั่นให้มันถึงล้านวิวเลยนะครับและกดติดตามช่องน้องด้วยแล้วเจอกัน bye bye เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็หยกมี reaction เหมือนเดิมนะ Oxygen the series หยกไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ลงวันไหนแต่ reaction ลงวันอาทิตย์นะครับ EP ที่ 7 แล้วเจอกัน